ครับมาดูข้อ 6 ต่อเลยครับ น้องอ่านโจทย์เลยครับ ถ้ากราฟของ y เท่ากับ2กำลัง 2x ลบด้วย2กำลัง x บวก2ลบด้วย45 ตัดแกน x ที่จุด A แล้วเส้นตรงที่ผ่านจุด A และขนานกับเส้นตรง y เท่ากับ log 2ฐาน3 x ลบ4จะตัดแกน y ที่จุดใดต่อไปนี้ <coughs> ข้อกอไก่0ลบ2ข้อขอไข่0ลบ1คอควาย10 0 0 1และข้ององู0 2ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของเลขาคณิตวิเคราะห์เอามาปนกับเรื่องของฟังก์ชัน exponential และ logarithm นะครับ อย่างอื่นเราก็หาจุด A ก่อนใช่ไหมครับ คือจุดตัดแกน x พอจากนั้นแล้วเราก็มาหาเส้นตรงอีกเส้นตรงหนึ่งที่ขนานกับตัวนี้ก็คือต้องมีความชันเท่ากับไอ้นี่ และผ่านจุด A ใช่ไหมครับ และจากนั้นก็พอได้เส้นตรงนั้นแล้วก็หาจุดตัดแกน y ให้ x เป็น0นะครับ สังเกตเลยทุกช้อยจะให้ อันนี้เป็น0หมดเลยใช่ไหมครับ ก็มาดูกันเลย ตัวแรกคืออะไร เราก็ต้องหาจุดตัดแกน x นี่คือจุด A นะครับ ของสมการ y เท่ากับ2กำลัง 2x ลบด้วย2กำลัง x บวก2ลบด้วย45นะครับ เพราะจุดตัดแกน x คือให้ y เป็น0น้องจะได้ว่า 2x 2กำลัง 2x ลบ2กำลัง x บวก2ลบ45มีค่าเป็น0ใช่ไหมครับ อันนี้คือ2กำลัง 2x ทั้งหมดกำลัง2ลบด้วยอะไร2กำลัง2เป็น4ลบด้วย4คูณกับ2กำลัง x ลบด้วย45เท่ากับ0อันนี้ก็คือสมการกำลัง2ใช่ไหมครับ2กำลัง x 2กำลัง x อะไรคูณกันได้ลบ45จะต่างกันเป็น4ก็ได้เป็นลบ9กับอะไรครับ บวก5ใช่ไหมครับเท่ากับ0ตรงนี้ น้องก็จะออกมา2ค่าคือ2กำลัง x มีค่าเท่ากับอะไรครับลบ5กับ9แต่อะไร แต่เราพบแล้วว่า2กำลัง x นี่ต้องมากกว่า0เสมอเพราะฉะนั้นเราได้ว่า2กำลัง x นี่เท่ากับ9เพราะใส่ล็อกเข้าไป น้องก็ได้ว่าล็อกของฐาน2ของ2กำลัง x นี่ มีค่าเท่ากับล็อกของ9ฐาน2ก็มาเป็น x ใช่ไหมครับมีค่าเท่ากับ ล็อกของ9คืออะไร9คือ3กำลัง2ฐาน2แล้วก็ดึงออกมาต่อมีค่าเท่ากับ2ล็อก3ฐาน2ข้อจุด A คืออะไร จุด A คือจุดตัดแกน x y เป็น0 <coughs> คือตัวนี้ใช่ไหมครับ เพราะเส้นตรงที่ผ่านจุด A และขนานกับเส้นตรง y เท่ากับ log 2ฐาน3 x ลบ4เพราะฉะนั้นน้องจะได้ความชันของเส้นตรงใหม่เราคืออะไร ความชันของเส้นตรงใหม่เราคือ นะครับนี่คือเส้นตรงที่สนใจจะมีความชันนี้เพราะฉะนั้นใช้สูตรเลย สูตรอะไร y ลบ y 1มีค่าเท่ากับ m คูณด้วย x ลบ x 1แทนจุด a ลงไปแทน m เป็นความชันตัวนี้นะครับ น้องก็จะได้ว่า y ลบ y 1คือ0เท่ากับ m คือความชัน log 3ฐาน2 log 2ฐาน3ของ x ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วยตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะมันผ่าน นะครับตรงนี้ มันจะได้ y มีค่าเท่ากับ log 3 log 2ฐาน3 x ลบด้วย2คูณกับ log 3ฐาน2เดี๋ยวพี่ว่าพี่เขียนอะไรผิดสักอย่างหนึ่งอ๋อพี่เขียนตรงนี้ผิดอันนี้เป็น2อันนี้เป็น3นะครับ log 3ฐาน2กับ log 2ฐาน3แต่ log 2 log ตัวนี้คืออะไรตรงนี้ถ้ามองใหม่ มันก็คืออะไรครับ2คูณกับ log 2คูณกับ log 3หารด้วย log 3คูณกับ log 2ใช่ไหมครับตรงนี้ก็ตัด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  เพราะน้องจะได้ว่าสมการของน้องคือ log 3 log 2ฐาน3 x ลบด้วย2เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน y คืออะไรจุดตัดแกน y x เป็น0น้องก็ได้ว่า y เท่ากับลบ2เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน y ก็คือ0ลบ2นะครับ เพราะเราก็ได้แล้วว่ากอไก่ของเราคืออะไร ข้อนี้ก็ตอบกอไก่ใช่ไหมครับ ออกมาเป็น0ลบ2นะครับ น้องก็ลองกลับไปดูอีกทีนะครับข้อนี้